อัปเทรนด์ลงทุนวันนี้นะครับจะชวนคุณผู้ชมคุยกันถึง 2 DR ใหม่นะครับที่จะเข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์นะครับซึ่งก็เข้าเทรดเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับซึ่งออกโดยบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดอ้างอิงหุ้นในเวียดนามนะครับวันนี้คุยกับทางคุณเจตอาทรสองเมืองนะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่าย Quantitative บล.หยวนต้านะครับเพราะว่าจริงๆ 2 DR นี้เนี่ยน่าสนใจเป็นการลงทุนผ่านตลาดหุ้นไทยเพื่อลงทุนไปยังเวียดนาม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใครที่สนใจหุ้นแบงก์ใหญ่ๆของเวียดนามเราสามารถลงทุนได้ผ่านตลาดหุ้นไทยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัว DR 2หลักทรัพย์ใหม่ที่ว่าก็คือ VCB19 ครับหุ้นสามัญของธนาคาร Vietcombank ซึ่งถือว่าเป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนามเลยนะครับแล้วก็อีกตัวครับอันนี้เป็นค้าปลีกชั้นนำของเวียดนามนะครับมีตัวย่อว่า
ค่ะ
MWG19 หุ้นสามัญของบริษัท Mobile World Investment Corporation ซึ่งเป็นค้าปลีกชั้นนำในเวียดนาม ก็เป็นโอกาสที่ดีน่าสนใจสำหรับผู้ลงทุนไทยนะครับ มีผลิตภัณฑ์การลงทุนให้เลือกหลากหลายนะครับ วันนี้เรามาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมครับกับคุณเจตอาทรสองเมือง ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่าย Quantitative บล.หยวนต้านะครับ สวัสดีครับคุณเจตอาทรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุทธิวัฒน์กับคุณนงวดีครับ
ครับ
ค่ะ
รายละเอียดของจุดเด่นแล้วก็ความน่าสนใจของ DR ใหม่ทั้ง2ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ DR ใหม่2ตัวนะครับจริงๆเนี่ยเริ่มเทรดวันแรกตั้งแต่เมื่อวานนะครับตัวแรกเนี่ยคือ
ครับ
VCB 19นะครับถ้าดูชื่อทางการเขาเนี่ยคือ Joint Stock Commercial Bank for Foreign Trade of Vietnam แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นที่รู้จักกันในชื่อของ Vietcombank
ครับ
นะครับ Vietcombank เนี่ยเป็นธนาคารที่ใหญ่สุดในเวียดนามนะฮะมีธนาคารกลางเวียดนามเนี่ยถือหุ้นเนี่ยมากกว่า 75% ถือว่าเป็นธนาคารรัฐก็ได้เลยนะครับแล้วก็หลักๆเนี่ยปล่อยสินเชื่อองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยนะครับเกือบครึ่งหนึ่งของพอร์ตสินเชื่อทั้งหมดนะครับแล้วก็สินเชื่อบุคคลเนี่ยเพียง 44% เท่านั้นเองนะครับแล้วก็แนวโน้มปี 25เนี่ยนะครับคาดว่าอัตราสินเชื่อเนี่ยจะเติบโตมากขึ้นจากการฟื้นตัวของภาคอสังหาริมทรัพย์ตั้งแต่ครึ่งปีหลังเป็นต้นไปนะครับจากที่ซึมมาในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในขณะที่หนี้เสียนะครับเหลือเพียงแค่ 0.96% นะครับต่ำสุดในกลุ่มธนาคารเวียดนามทั้งหมดเลยถ้าเรามาดูในธนาคารของไทยเองเนี่ยหนี้เสียเนี่ยประมาณ 2% นะครับแต่ว่าหนี้เสียของเวียดนามตัวของ VCB เนี่ยนะฮะเพียงแค่ 0.96% นะเพราะ VCB เองเนี่ยถือเป็นธนาคารชั้นนำนะครับที่มีความมั่นคงสูงนะครับ Market Cap เนี่ยถ้าเทียบตลาดเวียดนามทั้งหมดเนี่ยเขาในคืออันดับหนึ่งเลยนะครับแล้วได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐด้วยนะครับ Year to date ปีนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับ 1.74% ตัวที่2นะครับ ตัวของ Mobile World Investment Corporation หรือว่า MWG19 นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นยักษ์ค้าปลีกเวียดนามเลยถ้าเทียบกับหุ้นไทยเนี่ยเสมือนกับว่าตัวของ คอมเซเว่นเจมาร์ทนะครับ CPO เนี่ยมารวมกันในหุ้นตัวเดียวกันเลยนะเพราะว่า
อืมครับ ครับ
MWG เองเนี่ยนะครับประกอบธุรกิจขายมือถือเครื่องใช้ไฟฟ้าร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อคล้ายๆ 7-Eleven นะครับ
ครับครับ ครับ
กำไรเติบโตเนี่ยปีนี้ปี 24 เทียบกับปี 23 เนี่ยโตขึ้น 21 เท่าปีต่อปีนะครับแล้วก็กระแสเงินสดเนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับรายได้ปีที่แล้วเนี่ยโต
ครับครับ อืม
13% กำไรสุทธิเนี่ยโต 2,000% นะครับ
โอ้ น่าสนใจ
แนวโน้มปีนี้เนี่ยยังดีต่อเนื่องนะครับ MWG เนี่ยถือเป็นหุ้นค้าปลีกชั้นนำเวียดนามปีนี้ขึ้นมาแล้ว
ฮะ ฮะ
2.15% 1 ปีย้อนหลังเนี่ยขึ้นมา
ครับ
27% ครับตัวนี้เนี่ยคือ2ตัวที่หยวนต้าเพิ่งออกนะครับใน
อ่า ครับ
เมื่อวานที่ผ่านมาครับ
โกรทน่าสนใจแบบนี้นะครับผู้ลงทุนที่อยากลงทุน DR ต้องทำยังไงทิ้งท้ายสั้นๆครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ DR เนี่ยนะครับมีอยู่ 60 กว่าตัวแล้วนะครับในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับ
ครับ
สามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งได้โดยตรงเลยนะครับแล้วก็สามารถใช้บัญชีหุ้นไทยปกติซื้อขาย
ครับ
DR เสมือนหุ้นตัวหนึ่งเลยนะครับในขณะที่ขั้นต่ำนะครับเริ่มต้นเพียงแค่1หุ้นไม่เหมือนหุ้นไทยนะครับหุ้นไทยเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่100หุ้นแต่ว่า DR เนี่ยใช้เพียงแค่1หุ้นเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราสามารถลงทุน DCA ทุกวันเลยวันละ7บาท8บาทก็ได้นะครับไอ้นี้เนี่ยก็ฝากไว้สำหรับ DR ที่อ้างอิงหุ้นต่างประเทศโดยตรงครับ
ครับเอาละครับผู้ลงทุนที่สนใจลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ทางเว็บไซต์ของทางหยวนต้าหรือว่าเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ Set Invest Now ก็ได้วันนี้ขอบพระคุณครับคุณเจตอาทรครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับคุณเจตอาทรจากทางบล.หยวนต้าครับ
ค่ะ